ありがとうございます
お誕生日おめでとう。
เย่
食べないでよ。日のことはいつでも相談乗ってく乗りますよ。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I like Japanese
ไม่เดส
เอริคです
วันนี้นะคะจะพาเอริกไปเจอแม่บุญธรรมคนญี่ปุ่นของไมค์นะคะ ปกติไมค์จะเรียกเขาว่าโอก้าซัง เพราะฉะนั้นเอริกก็ต้องเรียกว่าโอบาจัง
おばあちゃん。
เจอโอบาจังต้องทำไงครับ
こんにちは。
ใช่ こんにちはนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เอริกจะไปเจอนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดเขาด้วย โอเคเอริกพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ใจโกกะ เย่ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปซื้อดอกไม้ให้โอก้าซังด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าร้านดอกไม้แถวนี้จะเปิดหรือเปล่า เพราะว่านี่ประมาณเกือบสิบโมง บางร้านอาจจะยังไม่เปิด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอ๋อร้านนี้เปิด เดี๋ยวลองดูซิว่าเขาจะมีขายดอกไม้อะไรบ้าง ซื้อดอกไม้อะไรดีนะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยจังเลยเอริก
อยากนั่งรถไฟ
เดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปหาคุณยายนะ ไปหาโอบ้าจังเนี่ย สรุปแล้วเอาช่อนี้นะคะ เสร็จแล้ว
はい、すいません。
ありがとうございますเอริกจะถือแล้วครับ อย่าทำเละนะใจก็เอริก
はい、ありがとうございます。ね、
貸して貸して
ちょっと帰って、ちゃんと持ちいいようにしてあげるからね。長いからね。
อ๋อคุณยายคุณยายช่วยให้ถือง่ายๆ
ね、持っててね。<laughs> はい。はい、どうぞ、ここ持ってってね。はい、どうもありがとう。
ありがとうございます
<laughs> いってらっしゃい。
อีโก้ไก่เอริกดูนะคะเอริกอยากถือเองใช่ไหมตั้งใจจะถือดอกไม้ไปให้คุณยายโอบ้าจังเอริกคุณแม่ช่วยถือไหมครับ
ไม่ ไม่ไปไหนก็
เอาล่ะครับถือไหวไหมเนี่ย
ไม่ไปก็อันนี้ไปให้ลูกไป
วันนี้อันนี้เป็นดอกไม้ให้ใครครับ
คุณยาย
คุณยายเนาะโอบ้าจังเนี่ย
ได้
ใช่
นั่งรถไฟก็ไปหาคุณยาย
ค่ะโอบาจังโอบาจังเนี่ยค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปซื้อเค้กวันเกิดกันนะคะ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่ามีเค้กอะไรบ้างนะสรุปเราเค้กร้านนี้นะคะเอริก
อยากกินแขก
เดี๋ยวเราเอาไปให้โอบาจังก่อนนะคะเอริกเดี๋ยวเจอโอบาจังเอริกต้องพูดว่าโอทานโจบิโอเมเดโตพูดได้ไหม
お誕生日おめでとう。
ไม่ได้ยินเลยหันมาสิมองไกล
お誕生日おめでとう。
เย่
アンパンマンがいる。
アンパンマンがいいのこれはエリックのケーキじゃないよ。あ、はい、お願いします。はい。
はい。すいません、お待たせしまして。
ありがとうございます。
おめでとうございます。
ありがとうございます。ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะรอคนขับรถของโอก้าซังมารับพวกเราอ่ะเอริกขึ้นรถครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถครับ はい、ありがとうございますขึ้นรถนะคะ เอริกครับ เดี๋ยวเจอคุณยายต้องบอกว่ายังไงนะ อย่าลืมนะ
อืมไม่จะลืมนะ
อย่าลืมนะ โอเคนะคะ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้วนะคะ ไม่ได้เจอโอกาซังมานานมากเลยค่ะ ก็ดีใจมากจะได้เจอนะคะ สาเหตุที่มายมาเรียนที่ญี่ปุ่น แล้วก็เปลี่ยนเข็มเบนเข็มมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เพราะว่าได้มาอยู่ที่บ้านของแม่บุญธรรมคนนี้นะคะ ได้มาแลกเปลี่ยนหนึ่งเดือนก็ประทับใจญี่ปุ่นมากเลยนะ นี่เป็นสาเหตุที่เลือกที่จะมาญี่ปุ่น แล้วก็เอ่ออยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ดูแลดีมาก แล้วก็ตอนกลับก่อนกลับประเทศเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณเขามากๆ แต่ว่าเราพูดไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเรียนภาษาญี่ปุ่น เอ่อแม่บุญธรรมนี้นะคะ เขาทำเป็นเจ้าของบริษัทจัดงานศพค่ะ นี่นะคะ ป้ายโฆษณาบริษัทจัดงานศพนะคะ ของแม่บุญธรรมใหม่นะคะ พอดีเห็นพอดีอยู่ตรงสถานีรถไฟนะคะ ตอนมารับไม้ที่สนามบินนะเอารถขนศพมารับนะคะ ข้างวากอนนะคะ ข้างหลังวางกระเป๋าเดินทาง ถึงแม้เราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ แต่ก็รู้สึกประทับใจมากว่าเขาดูแลดีมากๆ มาถึงแล้วนะคะ นี่เป็นบริษัทจัดงานศพนะคะอ่ะเอริกโชด็อกเกอร์โชด็อกเกอร์ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
ね、今みんなこの、あ、あ、ちょっと、ちょっと見て。
ชุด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 นี่นะคะ เป็นบริษัทจัดงานศพนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีบริษัทจัดงานศพเขาจะไม่ได้เหมือนที่ประเทศไทยที่เอาไปที่วัดเลยนะคะ จะมีเป็นบริษัทเลยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวเอาให้เอาบ้านดังค่ะ
はい、どうぞ。
เอริกโอ้มาแล้วมาเอริกมาแล้วเอามาให้เอาดอกไม้ไปให้เลยครับป่ะ
あー、しばらくだね。
โอกาซ
しば
เอริกเอาดอกไม้ให้
らくねえ、あら、いくちゃん。あ、ありがと
พูดว่ายังไงครับน้าจิ๋วโอทา
う。ありがとう。
ฮะอะไรอะโอทันโจบียังไงพูดยังไงครับ
あ、ありがとう。
おばお、
ありがとう。
พูดยังไงครับ
どうもありがとう。あそこ。
おめでとう。
ありがとう。あそこ。
お母さんお誕生日おめでとうございます。
ここ行こう。あ、ありがとう。
はい。
この子の名前は何ですか？
種五郎。
タメゴロ、タメゴロ。
種五郎、種五郎ちゃん。
食べるじゃん。
เอ้ยพูดสิタメゴロちゃん。
五郎ちゃん。
はい。
種五郎ちゃん。
はい。って、ためごろくん。はい。
はい。
タメゴロくん、タメ
りょうくんもいるんだよ。りょうくんもいるんだよ。
โอ้มาแบบเซอร์ไพรส์มากนะคะ นึกว่าเขาจะจัดงานเล็กๆที่ไหนได้ดูเป็นโต๊ะเบ้อเร่อเลยนะคะ รอคนอื่นมาด้วยนะคะ นึกว่าจะมีแค่พวกเรา เขาก็เตรียมขนมมาให้เอริกเต็มเลย
ねえ、これ何？組開ける？
これヨーグルトだよ。これは後でนะเอริกอยากกินแล้วครับนะ
これは？
これはパンだよパン。ไม่ でも
これ寿司。
そう寿司だよ。
これ飲みたい。
飲みたいอยากกินใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอก่อนนะเอริกกินหมดเดี๋ยวคนอื่นเขายังไม่มากันเลย
バルヤ。
มาดาดาโย โอบ้าจังบอกให้กินไปก่อนนะคะ เอริกกินใหญ่เลยนะคะ ซูชินะคะ
ね、なんか飲み物でも何でも飲んでね。ほら、ちょっと食べてよ。
はい <laughs> นี่นะคะก็โต๊ะใหญ่มากแต่ว่ามากัน
反対にこうして、
ประมาณนี้นะคะเพื่อ social distance แล้วก็มีคนเอาเค้กมาให้
ね、して、はい。
え、ラミちゃんのケーキまさか。
โอก้าซังด้วยเดี๋ยวจะเป่าเค้กกันแล้วนะคะ ทุกคนเตรียมเค้กนะคะ แบบอบอุ่นอบอุ่นในครอบครัวนะคะอ๋อปิดไฟแล้ว
あ、いいですね。あ、いい、いい。
ปิดไฟแล้วเอริกครับเขาจะเป่าเค้กกันแล้วครับ
あら、
จะเป่าเค้กกันแล้วครับ
よし。
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ケーキいっぱい。
ね、いっぱいだね、ケーキね。じゃあ真ん中に来てね、ここにね。あら、みんなじゃあこっちに来て。
เอริก เอริก
Happy birthday。
What?
Day to you.
to you happy birthday เอาตบมือตบมือ
Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you
ありがとうございます。ななじゅうごさいとななじゅういっさいです。気持ちはごじゅっさいです。ねえ、りくちゃんも来てくれてありがとう。まいちゃんも来てくれてありがとう。嬉しいです。お花もいただきました。えりくちゃんからありがとうございます。
you.
เอริกお誕生日おめでとう。
ねえ、さ
お誕生日おめでとう。
あ
お誕生日おめでとう。
あ
お誕生日おめでとう。
ありがと
泣いて喜んじゃうな。
う。実の孫がなかなか来ないで、もうこっちの孫だよ。もうこの子だけでいいよ、もう。
食べたい。
ちょっと待って。
はい、はい、ありがとうございます。じゃあさ、ケーキ食べましょう。これで好きなの？
うん。
เอริกกินแล้วเหรอเดี๋ยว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 
じゃあ、じゃあ、じゃあ切ってもらう。じゃあ切ってもらって食べよう。
เอริกจะต้องมาเตเอริกดูปากเลอะหมดแล้ว
ね。
ปากเลอะหมดแล้วเช็ดปากก่อน มารอ standby ตรงนี้นะคะ
ね、ほら、美味しそうなの。ほら、せっかくだから。
ดูดูดูคุณยายใจดี เอริกโมอี
もう オーケー。
เอริกกินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ほら、これ。
นี่คุณยายให้มาของดูสิ โอบาจังให้อะไรอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด เอริกดูให้คุณแม่โชว์สิ อะไรเนี่ย โอ้โห ให้อั่งเปาเอริก
隠さないでよ。
あ
隠さないでよ。
ขอบคุณนะคะ
顔隠さないで。
เก่งนะ อ๋อ
あー、隠さないで。
มีความสุขมากเลยค่ะไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะคะ
隠さないで。
ได้เจอครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลย ที่เห็นโอกาซังเนี่ยยังแข็งแรงอยู่นะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว <laughs> ยังยังอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ดูไม่ออกเลยเนาะ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเนาะ ดูทุกคนนึกว่าไม่ถ่ายรูปโดกาเดส
動画だ、動画ね、動画ね。パパもまた今度一緒にね、会いましょう。
ใช่นะคะ แล้วก็ทำโซกิยะซังใช่ไหมคะ เป็นงานศพด้วยนะ บริษัทจัดงานศพเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาทุกคนไปดู
いつでもいいですよ。葬儀のことはいつでも相談乗ってく、乗りますよ。何でもインタビューできますよ。
はい。エリック
どこ行っちゃったの？
เอ๊ะ
どこ行っちゃったの？
เอริกどこ
小さいどこ？
เอริกไปไหนแล้วคะออกมาแล้ว เอริก
あら、この下に隠れちゃってる。
ไปหลบอยู่ข้างล่าง
声がこっから聞こえたと思った。この下に。
เอริกโมไข่หน่อยเนาะคุณแม่กลับแล้วนะ
この下に隠れちゃうよ。
เอริกคุณแม่กลับแล้วครับออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ตัวแสบ ออกมาเร็วครับเร็วใครด้วย
入れない。
ใครไหนเนาะ
え
เร็วออกมาเร็วสกปรกไปล้างมือด้วยไปไอเจอเลยชิกา
はい、会えてね、よかったね。
หวังว่าจะได้เจอโอกาซังเร็วๆนี้อีกนะคะ
うん、はい。
อ่าเอริคครับหมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีว่ามาตาเน
またね。
เอริกอันนี้ไหมอันนี้ไหมครับ Nope. ไม่เอา เอาอะไรเอริกอยากกินอะไรอยากกินอะไรครับเอริกอยากกินอะไรแบบ
ポテトがいい。
ポテトないよ。